ตรวจสุขภาพก่อนทำงานบนที่สูง ทำไมต้องตรวจ และตรวจอะไรบ้าง ทำไมต้องตรวจสุขภาพก่อนทำงานบนที่สูง เพราะงานบนที่สูงมีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะการพลัดตกจากที่สูง ซึ่งอาจทำให้เกิดบาดเจ็บรุนแรงหรือเสียชีวิตได้ การมาตรวจสุขภาพจะช่วยให้มั่นใจว่าผู้ปฏิบัติงานมีร่างกายที่พร้อม และไม่มีภาวะที่อาจก่อให้เกิดอันตรายในระหว่างทำงานค่ะ ข้อดีของการตรวจสุขภาพก่อนทำงานบนที่สูง ช่วยให้ทราบถึงความแข็งแรงของร่างกาย รู้ถึงความเสี่ยงในการเกิดโรคร้ายแรงต่างๆ ที่อาจกระทบกับการทำงาน ลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อกรณีมีโรคติดต่อ ลดอันตรายของโรคที่อาจกำเริบระหว่างปฏิบัติงาน ใช้ผลตรวจเป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม กรณีพบความผิดปกติ ผู้ที่ต้องเข้ารับการตรวจสุขภาพก่อนทำงานบนที่สูง พนักงานที่ต้องทำงานบนที่สูงตั้งแต่ 2 เมตรขึ้นไป ผู้ที่ทำงานในพื้นที่เสี่ยงต่อการตกจากที่สูง ผู้ที่ต้องปีนป่ายหรือทำงานบนโครงสร้างที่ไม่มีราวกั้น พนักงานที่นายจ้างกำหนดให้มีใบรับรองแพทย์ก่อนเริ่มงาน ทำงานในสถานที่ที่มีข้อกำหนดด้านความปลอดภัยสูง ตรวจสุขภาพทำงานบนที่สูง ตรวจอะไรบ้าง ใครที่กำลังมองหาคลินิกตรวจสุขภาพก่อนทำงานบนที่สูง ที่ InTouch Medicare มีให้บริการ สะดวกผลตรวจรวดเร็ว ราคาสบายกระเป๋า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กดติดตามไว้หรือชมคลิปอื่นๆในช่องได้เลย